สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถกระบะนะครับ เป็น ISUZU D-Max All New ปี 2022 ครับ ที่สำคัญได้เป็นเกรด Z อีกด้วย นี่ได้ฝาท้าย ซิ่งแบบนี้มาแล้วด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับคันนี้ได้ปี 22 แท้ๆนะฝาท้ายก็คือจะเป็นฝาท้ายแบบ หุ้มมาให้ นะครับนี่ แล้วก็มีแม็กไลเนอร์ครอบมาอย่างดีนะครับ แม็กไลเนอร์ก็คือใส่ของใหม่ให้เลยนะ เดี๋ยวดูงานฝาท้ายก่อน นี่ครับ ก็คือเอาฝาเดิมแท้โรงงานเนี่ยไปหุ้มมานะครับผมแล้วก็มีกันชนท้ายให้ไฟท้ายครับสวยๆเลย ไม่มีแตกบิ่นหรือว่ารอยร้าวตรงไหนเลยนะครับใหม่ทุกจุดแน่นอนครับผมก็มีกล้องถอยมาให้นะครับ นี่ด้านนี้ก็เหมือนกัน ไฟของตัวปี 2022 นะครับ หน้าเขี้ยวสั้นเนี่ยก็จะเป็นรมดำด้านในนะครับผมด้านในจะเป็นสีเทาเข้มนะครับถ้าปีก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นโคมใสแล้วก็จะเป็นสีออกบอลๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของทางด้านนี้ครับสีตัวรถ ได้เดิมทั้งคันเลยนะสีบางๆเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเรื่องล้อแม็กนะครับ จัดแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยชุดหนึ่งครับ นี่ล้อยางอะไร ก็มีให้เรียบร้อยนะครับเป็นตรงเซฟตี้สวยๆนี้เลย นี่เป็นไงครับอ่ะแล้วก็นี่ครับด้านหลังตรงนี้ ก็จะเป็นเบาะงานหนังทั้งหมดเลยนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ สภาพเบาะสวยมากเลยนะครับผมไม่มีรอยย่นรอยขาดตรงไหนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะคูแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับ คูแม็กจะอยู่ในปี 2022 นะครับนี่สวยๆเลยนะ แล้วก็พวกตามคอนโซลนะครับ ก็จะหุ้มหนังมาใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่ครับตรงขอบประตู นี่รอยมาร์ก อยู่เหมือนเดิมนะ นี่เลยครับ สีเหลืองสีแดงอยู่ครบเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่นั่นแหละก็อยู่ด้านนี้แล้ว นี่ครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบทุกเม็ดแน่นอนนะครับ นี่ใหม่จริงครับคันนี้รถเดิมจากศูนย์เลยนะครับผมก็จัดแม็กใหม่ยังใหม่ให้แล้วแค่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีเป็นฝาท้ายนะครับ ที่ได้เป็นฝาท้ายคาร์บอนมา แล้วก็สำหรับราคานี้นะครับ ผมคุณลูกค้าครับ ถ้าในเมื่อเราได้ฝาท้ายคาร์บอนมาแล้ว จะต้องการเป็นฝาหน้าคาร์บอนเพิ่มเติมนะครับ แจ้งมาเดี๋ยวเราใส่ให้วันรับรถครับผม นี่ครับ ลองดูกันได้เลยนี่ช่วงล่าง เช็คให้เราเป็นอย่างดีครับผมทุกซอกทุกมุมทุกจุดครับ เช็คให้เราเป็นอย่างดี ล้อแม็กยางใหม่นะครับผมพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆครับ มาวนมาด้านหน้าครับผมนี่เป็นตัวหน้าเขี้ยวสั้นนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเกรด Z แท้ๆเลยนะครับ ในปี 2022 นี่ครับโคมไฟยังใส่อยู่เลยครับผมนี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่คู่กันแบบนี้นะสำหรับตัวสูง กันชนหน้ามันจะใหญ่กว่าตัวเตี้ยนะครับแต่ตัวเตี้ยมันจะแคบๆหน่อยนะครับนี่เรามาดูเขี้ยวกันใกล้ๆครับ เขี้ยวสวยๆเลยนี่ฟันกุดๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นงานโครเมียมนะครับตัดกับตัวสีออกเทาเข้มหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนี่ไฟโคมใสๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว เปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะแวะเข้าไปดูเลขไมล์กันด้านนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ เครื่องยนต์ขุมพลัง 1,900 ซีซีนะครับ รถท่อเดิมๆเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันใกล้ๆครับนี่ ท่อเดิมนะ เบรก ABS มีให้ครับรวมไปถึงโครงสร้างนี่ครับน็อตไม่แกะไม่ถอดเม็ดอาร์คอยู่ครบ แบบนี้เลยนะนี่น็อตแก้ม นี่ครับ ลายไปจนคานหน้า มาจนถึงฝั่งนี้ครับแผ่นเพจก็อยู่ที่เดิมแผ่นเพจจะระบุปีตั้งแต่ปี 23 ขึ้นไปนะครับถึงจะระบุปีคศ นี่ครับด้านนี้ นี่ครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดครับผมถ้าอยากได้ฝาคาร์บอนตามที่แจ้งครับแจ้งมาได้เลยแล้วก็พวกระบบ EGR ต่างๆเนี่ยครับอยู่ครบหมดเลยนะรถไม่เคยมีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นมีแค่ถอด ID ออกมาล้างให้อย่างเดียวนะครับ อ่ะมาด้านนี้กันต่อครับผม มาครับเดี๋ยว ให้ดูเลขไมล์กันนะครับ นะนี่ครับ อ๋อรถเปิดประตูทิ้งไว้นะครับผม ก็เลขไมล์มันอยู่ประมาณ 90,000 กว่าโลนะครับนี่อ่ะมาแล้ว นี่กดพวงมาลัยได้นะครับ มีหลายโหมดให้ได้เลือกเลยระบบพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เนี่ยสองข้างนะครับแล้วก็เนี่ยข้างนี้ก็คือจะเป็นที่ควบคุมความเร็วนะครับแล้วก็ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์นะครับด้านนี้ก็เป็นตัวปรับไฟลูกแก้วด้านหน้านะครับผมการเลื่อนเท่าไหร่มีให้เรียบร้อยครับและในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยคือจะหุ้มหนังมาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับมีกล้องถอยมาเรียบร้อย นะครับเป็นกะระยะชัดเจนใช้งานง่ายครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดพอเป็นเกียร์ Z ปุ๊บก็จะมีเนี่ย เป็นงานคลิปสีพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับสวยๆเลย เบาะหนังก็นั่งนุ่มสบายนะครับและที่สำคัญก็คือตัวคูแม็กนะครับเวลาตากแดดร้อนๆเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิก็จะลงไวแล้วก็ การดูดซับความร้อนมันจะไม่เหมือนหนังธรรมดาทั่วไปนะครับ อ่ะแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูฝ้าเพดานด้านบน ไร้ร่องรอยการเจิมนะครับ สะอาดทุกจุดกันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของทางด้านฟิล์มนะคันนี้ได้ฟิล์มเขียวใสไฮคูลรอบคันนะครับ อารมณ์แบบแอบแอบซิงค์มาหน่อยนะครับผม อ่ะก็ นี่ด้านนี้ประตูก็คือจะเนี้ยเก็บ detail เป็นงานหนังหมดเลยนะ แล้วก็พวกชุดกระจกไฟฟ้าพวกเนี้ยนะครับนี่
กระจกพับไฟฟ้าด้วย
เลี่ยมๆเลย กระจกมองข้างก็คือพับไฟฟ้า ถ้าเป็นในเกรด LDA อ่ะกระจกพับมือธรรมดานะ ต้องเป็นเกรด Z เป็นต้นไป เราคุยกันในช่วง 2020 นะครับ ถึงจะได้ เป็นพับไฟฟ้านะครับนี่เท่ๆแบบนี้เลย ก็สำหรับคันนี้นะครับผม D-Max All New นะครับ 1.9 Z 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ 649,000 บาทเท่านั้นครับ ต้องการฝาคาร์บอน แจ้งมานะครับผม หรือว่าถ้าไม่ต้องการฝาคาร์บอนจะเป็นส่วนลดก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมก็ ซื้อเงินสดครับ ไม่บวก VAT เพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการครับผม สนใจก็โทรมาได้เลยที่ KRsmartCar ครับ หรือ add ไลน์มาได้เลยที่ @KRsmartCar ครับผมชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วด้วยคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ